สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะที่ติดทีมยอดเยี่ยมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์ไปครอง หลังเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนครอิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ล่าสุดยูฟ่าประกาศรายชื่อนักเตะที่ติดทีมยอดเยี่ยม โดยมีแข้งของทัพเรือใบสีฟ้าติดถึง เจ็ด คน ส่วนที่เหลือก็เป็นแข้งของอินเตอร์มิลานกับเรอัลมาดริดทีมละ สอง คนเท่ากัน สำหรับรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นของทีมยอดเยี่ยมมีดังนี้ ผู้รักษาประตูติโบกูตัวจากเรอัลมาดริด กองหลังไคลวอลเกอร์จากแมนซิตี้ รูเบนดิอาสจากแมนซิตี้ อเลสซานโดร บาสโตนีจากอินเตอร์มิลาน เฟเดริโก ดิมาโกจากอินเตอร์มิลาน กองกลางจอห์นสโตนจากแมนซิตี้ โรดี้จากแมนซิตี้ เควินเดอบรอยจากแมนซิตี้ กองหน้าวินิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริด เออร์ลิงฮาลันด์จากแมนซิตี้ และเบร์นาโดซิลวาจากแมนซิตี้